สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ช่องคอมเมนต์อาเซียน วันนี้แอดมินจะขอนำเสนอมุมมองและทัศนคติของชาวฟิลิปปินส์ในประเด็นที่ว่า กัญชากลายเป็นสิ่งถูกกฎหมายในประเทศไทย ภายหลังจากสื่อช่องหนึ่งของชาวฟิลิปปินส์ได้โพสต์เกี่ยวกับกัญชาของไทยที่กลายเป็นสิ่งถูกกฎหมาย และก็ทำให้เกิดความสนใจในสังคมฟิลิปปินส์ซึ่งข้อมูลต้นทางแอดมินจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้เราก็ไปรับชมและรับฟังความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์กันเลยครับ มุมมองชาวฟิลิปปินส์คนที่หนึ่งกันเลยครับ เตรียมพร้อมประเทศไทยสำหรับอาชญากรรมที่มันจะเพิ่มขึ้นในประเทศของคุณ และนี่มันก็คือผลที่ตามมา คอมเมนต์ท่านต่อมาเลยนะครับ ก็ได้ตอบกับคอมเมนต์เมื่อกี้ไว้ว่า ที่นี่ในแคนาดากัญชาถูกกฎหมาย และมันยังถูกกฎหมายในเนเธอร์แลนด์ด้วย ไม่มีอาชญากรรมที่มันแพร่กระจายเป็นวงกว้าง ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเลยนะครับ ต้นไม้ถูกปลูกเพื่อเป็นยา ส่วนความชั่วร้ายถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ และมันกำลังจะเกิดขึ้นที่นั่น มุมมองท่านต่อมาเลยนะครับ คุณพูดถูก นั่นแหละเป็นเหตุผลว่าทำไมมันไม่ได้รับอนุญาตในฟิลิปปินส์เพราะมันไม่เหมาะสมกับคนฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเลยนะครับ นั่นคือยา หลายคนได้รับการรักษาด้วยกัญชา แม้กระทั่งมะเร็ง ถ้าที่นี่ถูกกฎหมาย ผู้ขายจะต้องมีใบรับรอง และผู้ใช้ต้องให้แพทย์เป็นผู้ออกใบสั่งเท่านั้น ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยนะครับ พวกเขาถูกกฎหมายแล้ว และพวกเขาจะนำไปใช้กับประเทศอื่นๆ คอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยครับ มุ่งหน้าสู่ประเทศไทยทันที ท่านต่อมาเลยนะครับ ก็ได้มาให้ข้อมูลไว้ว่า นั่นมันคือยาจริงๆ ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยครับ ถ้าสิ่งนี้กลายเป็นสิ่งถูกกฎหมายในฟิลิปปินส์ผู้คนจะหัวเราะกันทันที ฮ่าฮ่าฮ่าชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยนะครับ เมื่อไหร่ฟิลิปปินส์มันจะทำให้ถูกกฎหมายด้วย ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเลยนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันไม่เหมาะสมกับชาวฟิลิปปินส์มุมมองท่านต่อมาเลยนะครับ บางทีเมื่อกะเพราในผัดไทยของพวกเขาหมด และนั่นก็คือสิ่งทดแทน ฮ่าฮ่าความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเลยนะครับจำนวนคนตายเพราะกัญชานั้นมันเป็นศูนย์ในขณะที่บุหรี่ หนึ่งพัน ล้าน ความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยนะครับ เขาก็ได้มีมุมมองไว้ว่า ประเทศไทยจะก้าวไปไกลมากเมื่อพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจมันช่วยได้มากแน่นอน มุมมองของชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเลยนะครับ ตั๋วไปไทยเท่าไหร่ครับ ฮ่าฮ่าฮ่าคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยครับ โอ้ใช่ จองตั๋วไปประเทศไทย ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยครับ พวกเขามีผู้สร้างกฎหมายที่ชาญฉลาด มุมมองของชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยครับ การข่มขืนในประเทศไทยมันจะมีเยอะแน่ๆ มุมมองท่านต่อมาเลยนะครับ เขาก็ได้มีความคิดเห็นไว้ว่า มันจะต้องใช้เวลากี่ปีที่นี่ในฟิลิปปินส์ เพราะฟิลิปปินส์นั้นมักจะสายในทุกๆเรื่อง ความคิดเห็นท่านต่อมากันเลยครับ ในขณะเดียวกันฟิลิปปินส์ของเรายังคงยึดติดกับการต่อสู้ที่ล้มเหลวเกี่ยวกับยาเสพติด มุมมองท่านต่อมาเลยนะครับ มันอยู่ที่ความเป็นผู้นำที่ชาญฉลาดดีมีเหตุผล พวกเขาศึกษามาก่อนแล้วถึงค่อยอนุญาต ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเลยนะครับ ก็ได้ให้ข้อมูลไว้ว่า มันใช้สำหรับทางการแพทย์ ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ดินแดนแห่งรอยยิ้ม ไทยแลนด์ มุมมองของชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยครับ พวกเขาจะมีความสุขหัวเราะกันมาก แม้ว่าจะไม่มีเรื่องตลกก็ตาม ความคิดเห็นท่านต่อมากันเลยนะครับ ถ้ากัญชาเป็นยาเสพติด พระเจ้าก็ไม่ใช่คนสร้างยา นี่คือพืชธรรมชาติที่รักษาโรคลมชัก ความเครียดและความวิตกกังวล คอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยนะครับ แย่จัง โชคดีถ้าคุณไม่มีผลข้างเคียง ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยครับ เขาก็ได้แสดงทัศนคติต่อข่าวนี้ไว้ว่า เราไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากการเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาได้ ตราบใดที่ผู้มีอำนาจยังคงตาบอดต่อความจริง ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยครับ ข่าวร้ายมาก การลักขโมยจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ มุมมองของชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยครับ จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่นั่น เศรษฐกิจของพวกเขาจะเจริญมากขึ้น รายได้ต่อหัวเฉลี่ยของคนไทยแล้วอยู่ที่ ห้าสิบเค ต่อหัว ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเลยนะครับ ก็ได้คอมเมนต์ติดตลกไว้ว่า พืชวิเศษ โอเค หมอจะต้องสูญเสียเงินถ้ามาถูกกฎหมายในฟิลิปปินส์ ฮ่าฮ่าฮ่า ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยครับ ผู้ขายสุราที่นี่ในฟิลิปปินส์จะต้องแพ้มันถ้ามันถูกกฎหมาย ฮ่าฮ่าฮ่า ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเลยนะครับ เขาก็ได้แสดงมุมมองไว้ว่า วัตถุประสงค์ทางการแพทย์ ปรบมือ ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยนะครับ กัญชาที่ฟิลิปปินส์มันยังไม่ชัดเจน วัตถุประสงค์ส่วนใหญ่มันเพื่อความบันเทิง เราชาวฟิลิปปินส์เองไม่มีวินัย อย่าหาทำ ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยนะครับ คนเสพติดมีความสุข ฮ่าฮ่าฮ่า ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยครับ มีอาชญากรรมที่เกี่ยวกับพวกขี้เมามากกว่าพวกกัญชาอีก ฮ่าฮ่าฮ่ ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาอีกหนึ่งท่านเลยนะครับ ประเทศไทยนั้นเพื่อวัตถุประสงค์ทางการแพทย์ เพราะผู้คนของเขามีวินัย มุมมองท่านต่อมากันเลยครับ ประเทศไทยถูกจองเต็มแล้วตอนนี้ไทยแลนด์ ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยครับ เขาก็ได้แสดงมุมมองไว้ว่าทำไมล่ะ ร้านกาแฟในฮอลแลนด์มีกัญชาอยู่ในเค้ก ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยครับ ได้เวลาไปประเทศไทยแล้ว มุมมองท่านต่อมากันเลยนะครับ เขาก็ได้แสดงทัศนคติต่อประเทศไทยไว้ว่า ประเทศไทยจะกลายเป็นสวรรค์ฮ่าฮ่าฮ่ามุมมองท่านต่อมากันเลยนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยกลายเป็นเมืองที่มีความสุขที่สุดในโลก ทัวร์ทั้งหมดจะกลายเป็นทัวร์ที่มีแต่เสียงหัวเราะ มุมมองชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยนะครับ การท่องเที่ยวในประเทศไทยมันจะแข็งแกร่งขึ้นสำหรับผู้เสพติดฮ่าฮ่าฮ่าและนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นเหล่านี้เป็นเพียงความคิดเห็นของคนบางกลุ่ม รับชมเพื่อความบันเทิง แล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ